ปวดเอ็นละปวดเอ็นปวดเส้นละโอแม่เนื้อเย็นละนวดให้พี่หน่อย นวดแล้วจะดีไม่น้อยละนวดให้พี่หน่อยละปวดเอ็นปวดเส้
เอ็นเซนเจลภูมิใจเสนอ
น
ปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลายเส้น ที่ตลาดสีเมืองราชบุรี เอ็นเซนเจล ยาบรรเทาปวด ลดอาการอักเสบ จากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและข้อ ยกขบวนความห่วงใย ความสนุกสนาน แดนเซอร์สาวสวย พิธีกรสุดมัน และของขวัญอีกเพียบ มามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้า คนเข็นผักแบกของพี่น้องชาวตลาดสีเมือง พร้อมเกมงัดข้อสุดมันท้าความแกร่งกับพี่น้องชาวสีเมือง ชมสาธิตการยกของอย่างถูกต้อง เข็นอย่างไร ไม่ให้ปวดเอ็นปวดเส้น ใครปวดเอ็นปวดเส้น รับไปเลย ของขวัญจากใจห่วงใยเป็นพิเศษ พุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันเดียวเท่านั้น ยาบรรเทาปวด ลดการอักเสบจากการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อ กับโครงการปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลายเส้น
ปวดเอ็นละปวดเอ็นปวดเส้นละโอแม่เนื้อเย็นละนวดให้พี่หน่อย นวดแล้วจะดีไม่น้อยละนวดให้พี่หน่อยละปวดเอ็นปวดเส้น
เอ็นเซนเจลภูมิใจเสนอ ปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลายเส้น ที่ตลาดสีเมืองราชบุรี เอ็นเซนเจล ยาบรรเทาปวด ลดอาการอักเสบ จากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและข้อ ยกขบวนความห่วงใย ความสนุกสนาน แดนเซอร์สาวสวย พิธีกรสุดมัน และของขวัญอีกเพียบ มามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้า คนเข็นผักแบกของพี่น้องชาวตลาดสีเมือง พร้อมเกมงัดข้อสุดมันท้าความแกร่งกับพี่น้องชาวสีเมือง ชมสาธิตการยกของอย่างถูกต้อง เข็นอย่างไร ไม่ให้ปวดเอ็นปวดเส้น ใครปวดเอ็นปวดเส้น รับไปเลย ของขวัญจากใจห่วงใยเป็นพิเศษ พุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันเดียวเท่านั้น ยาบรรเทาปวด ลดการอักเสบจากการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อ กับโครงการปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลายเส้น
คอเมื่อยตะตุ่มอยากจะขอไปหาหมอนวดได้ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องหรอกพี่ไม่แค่นี้ไม่ถึงตายเดี๋ยวน้องทายาให้แป๊บเดียวหายพี่จ๋า
ที่เมื่อยเอวเมื่อยเอ็นเมื่อยสะโพกกระดูกกระเดี่ยวลั่นโครกทำยังไงล่ะน้องอย่า
อันนอนความเดี๋ยวจะเอายาทาบาจีอีกอันน้องจะถีบเอ้ย
เฮ้ย
อาบาจีอีกอันน้องจะรีบทา
แล้วพี่จะหายหรือพี่จะสิ้นชีวา
เอาพี่ต้องหายเพราะน้องมียาดีมา
อย่าอะไรบอกได้ไหมน้องขา
ยาออกใหม่เภสัชจัดมา
โอ
เอาไว้ให้ผัวที่จอมลีลาทาแล้วหายดมแล้วหอมพี่จ๋า
้ จ้า
ถ้าติดใจพี่ก็ตามน้องมาเดี๋ยวน้องจะพา พาไปขึ้นสวรรค์วัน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 
เอ็นเส้นเจลภูมิใจเสนอ ปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลายเส้น ที่ตลาดสีเมืองราชบุรี เอ็นเส้นเจล ยาบรรเทาปวด ลดอาการอักเสบ จากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและข้อ ยกขบวนความห่วงใย ความสนุกสนาน แดนเซอร์สาวสวย พิธีกรสุดมัน และของขวัญอีกเพียบ มามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้า คนเข็นผักแบกของพี่น้องชาวตลาดสีเมือง พร้อมเกมงัดข้อสุดมันท้าความแกร่งกับพี่น้องชาวสีเมือง ชมสาธิตการยกของอย่างถูกต้อง เข็นอย่างไร ไม่ให้ปวดเอ็นปวดเส้น ใครปวดเอ็นปวดเส้น รับไปเลย ของขวัญจากใจห่วงใยเป็นพิเศษ พุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันเดียวเท่านั้น ยาบรรเทาปวด ลดการอักเสบจากการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อและข้อ กับโครงการปฏิบัติการทั่วไทยห่วงใยคลาย